สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ Jenny ขับรถไปบ้านพ่อแม่ลุงนะคะ หิมะ เริ่มตกแล้วนะคะ บรรยากาศก็ มืดๆขาวๆ เป็นหิมะแบบนี้ค่ะ สองข้างทาง รถยนต์ที่เราขับก็ ใช้แปรงปัด กระจกหน้ารถแล้วแต่ตัวรถ มันหนาวเนาะมันเย็นมือ ถ้าไม่ปัดไม่ได้นะคะ โดน1,000-2,000 เหรียญค่ะ ก็ต้องปัดกระจกออกก่อนถึงจะขับได้นะคะ แล้วก็อากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือ บ่ายโมง ของนอร์เวย์นะคะ บ่ายโมง 2 3 4 5 1 ทุ่มของบ้านเรานะคะ บ่ายโมงตรงของที่นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมืดทั้งวันนะคะ ถ้าช่วงฤดูหิมะนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ Jenny ขับรถไปบ้านพ่อแม่ลุงนะคะ หิมะ เริ่มตกแล้วนะคะ บรรยากาศก็ มืดๆขาวๆ เป็นหิมะแบบนี้ค่ะ สองข้างทาง รถยนต์ที่เราขับก็ ใช้แปรงปัด กระจกหน้ารถแล้วแต่ตัวรถ มันหนาวเนาะมันเย็นมือ ถ้าไม่ปัดไม่ได้นะคะ โดน1,000-2,000 เหรียญค่ะ ก็ต้องปัดกระจกออกก่อนถึงจะขับได้นะคะ แล้วก็อากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือ บ่ายโมง ของนอร์เวย์นะคะ บ่ายโมง 2 3 4 5 1 ทุ่มของบ้านเรานะคะ บ่ายโมงตรงของที่นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมืดทั้งวันนะคะ ถ้าช่วงฤดูหิมะนะคะ